วานนี้ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ
เลขาธิการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น
ช่อง
ค่ะเจ้าคณะอำเภอเขาสวนกวาง
Pie and YouTube นะคะก็คือวันนี้เราจะมาเล่น
แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเดินทางไปที่พักสงฆ์ของครูบาจรที่สำนักสงฆ์
Roblox กันนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลง TikTok กันนะคะ ทุกคนขอมาแล้วก็จัดให้นะคะ ก็คือ
มาแจ้งให้กับครูบาจรทราบเลยบอกว่า
ทุกคนขอว่า พี่ขาเล่น Roblox ลง
ครูบา
TikTok ให้หนูได้ไหมคะ
ชาวบ้านอ่ะ ไม่อยากจะให้ครูบาอยู่ในพื้นที่แล้วนะ
ได้เลยค่ะแล้วก็เลยจัดมาให้นะคะทุกคนแล้วก็
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
มาเล่นให้เขาดูนะคะ
และชาวบ้านเองเนี่ยก็ไม่ขอรับกิจนิมนต์ด้วย
นี่เป็นรายชื่อเพื่อนของเรานะคะ
แล้วก็ไม่ให้ใส่บาตรด้วยเพราะครูบาทำตัวเป็นนักเลง
เราจะไปเล่นด่านปลากัวของเรากันนะคะ
ทำร้ายผู้ใหญ่บ้าน ก็ต้องให้
นี่เลยนะคะก็จะเป็นด่านปลากัวที่สุดของเรานะคะ
ครูบาชี้แจงเหมือนกันนะ ครูบาชี้แจงบอกว่า
ก็คือมันไม่ยากเย็นเลยก็คือมันไม่ค่อยหัวร้อนนะคะ
จุดเริ่มต้นเนี่ย คือก่อนหน้านี้
ไปเล่นกันเลย
มีวัยรุ่นมาจอดรถขวางทางเดินบิณฑบาต
วันนี้ก็เสียงคอแหบนิดนึงนะคะ
แล้วก็ทำท่าจะต่อย
ขอโทษทีนะคะ
วันเกิดเหตุก็เลยบุกไปหาผู้ใหญ่บ้านไปถามชื่อให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพาไปเคลียร์ซะหน่อยเพราะว่าวัยรุ่นพวกนี้ทำตัวไม่ถูก
เขาบอกว่าขอสีม่วงมาก็เลยจัดให้นะคะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านกลับนิ่งเฉยค่ะ และก่อนหน้านี้ครูบาเองก็มีเรื่องไม่พอใจกับผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วเพราะนิ่งเฉยต่อปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ยอมรับ ครูเป็นครูบาเป็นพระเนี่ยทำไม่ถูกหรอกที่ไปถีบผู้ใหญ่บ้านแบบนั้นแต่ถ้าไม่ทำ
ถ้าทุกคนคิดว่าพี่เลือดพี่รถเนี่ยเลือดในเอ่อ
ก็จะไม่ได้สั่งสอนผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ยังชี้แจงเรื่องการไม่บิณฑบาตไม่รับบาตรเป็นเพราะว่าชาวบ้านชอบใส่ครูบาก่อน
Roblox รถเนี่ยทุกคน ต้องพิมพ์ว่า พี่ไก่นะคะ โอเคไหม
จะใส่ให้เฉพาะบางคนที่เห็นคุณค่าพระพุทธศาสนาเท่านั้น
เพราะว่า อ่าโอเคค่ะ ได้พิมพ์เลยนะคะ
เช่นเดียวกับที่ไม่รับกิจนิมนต์เพราะไม่อยากรับเงินจากชาวบ้านนะคะ
ถ้าอันนี้คือพี่เลือดรถหนึ่งอันก็พิมพ์ว่า
อ่ะ
พี่ไก่แค่หนึ่งครั้งนะคะแล้วก็อย่าแบนพี่นะ
ครูบาท่านอ้างอย่างนั้นไปฟังหน่อยค่ะ
ห้ามแบน TikTok พี่นะ โอเคไหมคะ ถ้าน้องแบน TikTok พี่ก็ไม่มีอะไรเล่น TikTok แล้วนะคะทุกคน คือตะกี้ตกมานะคะทุกคนก็เลยจะต้องเล่นอ้า ขอโทษทีนะคะ ก็คือ ตะกี้ตกมาก็คือแบบไม่ตั้งตั้งตัวเลย อยู่ดีมันก็ตกประมาณนี้นะคะ ถ้าน้องเล่นน้องอยากเล่น Roblox กับพี่น้องก็ บอกรายชื่อพี่มานะคะ ก็เลยบอกใต้คอมเมนต์มาแล้วน้องก็แต่พี่จะแชทไปหานะ เดี๋ยวพี่พาน้องเล่นนะคะ พี่ชื่อว่า and fly เอ่อ online
ความเชื่อ เออ คือโยงชาวบ้านมันก็อะไรกันนะดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทีนี้แต่ว่ามันก็มีข้อมูลเปิดเผยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่ครูบาจรพูดเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
feature นะคะทุกคน นี่นะคะ เราจะเล่นกว่าจะถึงนะคะเราจะวัดกันนะคะว่า
ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ตรวจสอบ ทีนี้เนี่ยครูบาจรบอกว่าก็เรื่องนี้ก็ไปลงแจ้งความบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว
เออตรงไหนทะลุอันไหนตรงไหนเป็นอันนั้น อันไหนตรงไหนเป็นอันโน้นอันนี้อันนี้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับใครยอมรับว่าหลังจากนี้ก็จะไม่ทำตัวเป็นปัญหากับชาวบ้านอีก
ก็คือก็ถูกต้องแล้วนะคะทุกคนทุกคนตอบถูกยิ่งนักนะคะ
จะออกไปบิณฑบาตทุกเช้า
แล้วคนตอบถูกเก่งที่สุดกันเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่ครูบาพูดเลยนะคะว่าถ้าหากว่ามีใครใส่บาตรก็จะไปซื้อมาม่า
ชิบ ชิบ ถ้าตัวนี้ตกก็คือ
กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย สองซองมาฉันเองงานไปก็คงจะดีเองแต่ลักษณะการพูดของครูบามันเหมือนประชดประชัน
ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไง อ่ะ
แล้วก็ดิฉันแนะนำอย่างนี้ดีไหมอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าหากว่าอยากจะมาต่อสู้เรื่อง